เย็นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โคตรตับ ดู แยกไปต่างหากอันดับเรื่องสูง พอร้อยต้องแยกนะ ไม่แยกไม่ได้นะพ่อร้อยนะ เดี๋ยวชนกัน เดี๋ยวจะได้พักผ่อนด้วยช่วงกลางคืนห้องที่แยกก็เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบอยู่ได้สบายๆนะครับ เนี่ยใหญ่มากเป็นร้อยโล ดับเปอร์คาสดินครับผม กี่เก่งเจ้าเนี้ย ไม่แยกไปไม่ได้ ดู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  เดือดสูงสูง ท้องกลางๆใกล้ออกแล้วครับสองแม่ สามตาได้สูงๆนะครับผม ผ่านพ่อดัปเปอร์มาก็ โอ้โหแต่พวกนี้เป็นจากลูกร้อยเลยดูดิกำลังเฮ้ยแม่หนึ่ง เลือดสูง อ่าหัวดำยังไม่ได้เข้า ยามเย็น ดูแพะเลือดร้อย เนี่ย ต่างกันนะ เลือดร้อยซ้ายมือสายจอนะครับ ประมาณนี้ นี่ร้อย นี่เลือดสูงดูดิดูความหนา เทียบเทียบให้เห็นชัดเจน นะครับ เราที่นิยมเอาพ่อร้อยใส่นะ ลูกมาหนาปึกนะครับเนี่ยเรียบร้อย เลือดสูง ก็ เข้าสู่สายพันธุ์ได้สายช่างเนื้อช่างโลได้ น้ำหนักดีโตไวครับผม เราถึงได้เอาพ่อร้อยใส่ทั้งแพะทั้งแกะนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านนะยามไม่เย็นวันนี้เล่นอากาศเย็นหน่อยวันนี้ ครึ้มๆนะครับผมเหมือนฝนจะตก นี่กินกันเป็นระเบียบ ข้าวโพดสับ นี่เปียสับก็ได้นะครับ เสริมให้เสริมให้หลังจากกฐินก็จะอิ่มทุกวัน อิ่มทุกวันครับ นี่เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา และยังมีแบ่งแบ่งปันสายพันธุ์นะของเรานะยังมีอยู่นะสาวๆทั้งแพะทั้งแกะนะ เอาลองโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ยินดี แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราเลี้ยงจำหน่ายสายพันธุ์แบ่งปันสายพันธุ์กันไปนะครับเลี้ยงง่ายครับ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผม ตอนนี้มีเก้าสิบกว่าครับเหลืออีกเก้าสิบกว่านะครับ เป็นแนวทางนะครับ พื้นที่ปิดครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะย้ายแล้วนะครับผม เราไปได้พื้นที่ข้างนอกใหม่กว้างเก่านะครับ กำลังทำอยู่ก็จะย้ายไปอยู่ข้างนอกนะครับ เออนี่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 เรามีพ่อพันธุ์ เกิดจากแม่ซันต้าร้อยพ่อด็อปเปอร์ร้อยนะครับผมแบ็คด็อปเปอร์เลือดร้อยนะครับ ใบเก้าเดือนแบ่งปันสายพันธุ์ครับตัวนี้เบาๆเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้สายพันธุ์แบ็คด็อปเปอร์หัวดำต้นไผ่เปิดให้เลยลูกจะเข้าแล้ว เอาไปกินน้ำก็จะเข้าแล้ว เข้าห้องเขา อ้าวไม่ได้เดินไปนู่นแล้ว คอกนอนดินนะครับผมยามเย็นๆครับผม เข้าไหมเข้าไหม อ้าวนี่คือพ่อเขานะครับ นี่คือพ่อเขา แบ่งปันกันไปนะครับผม สนใจอยากได้สายพันธุ์แกะใหญ่ๆล่ำๆนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเลยเกิดจากพ่อนอกไม่นอกเลยตัวนี้พ่อเขา เกือบสองขวบครับตัวนี้ก็แบ่งนะครับผมอนาคต ก็ ถ้าถูกใจได้กันก็แบ่งครับผม อ่ะลองโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก